สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ พี่น้องนะคะ ทุกๆท่านนะคะ ที่เข้ามาร่วม รับชมนะคะ แล้วก็มา นมัสการนะคะ หลวงตา ด้วยกันนะคะ ก็ พื้นที่จุดนี้จะเป็น ช่องจอมโอเสม็ดนะคะ เป็นช่องจอมโอเสม็ด นี่นะคะ พี่น้องเราก็ มา เอ่อคอยนะคะ ก็จะมีน้ำเปล่า บางคนก็เอารถมานะคะ ให้ หลวงพ่อเคาะนะคะ แต่หลวงพ่อท่าน ไม่เคาะไม่เคาะรถนะคะ จะเคาะเฉพาะคนที่นั่งนะคะ ก็ บรรยากาศนะคะ วันนี้อากาศร้อนมาก แดดร้อนมาก รถก็เยอะมากนะคะ รถเยอะมากเลย พี่น้องเราตากแดดคอยเลย นี่นะคะ ลงทุนมากตากแดดคอยเลย ยังอีกไกลนะคะ ยังมาไม่ถึงนะคะ ยังอีกไกลนะคะ ตอนนี้เข้ามาใน ช่องจอมแล้วนะคะ รถเยอะนะคะ รถเยอะมากทีเดียว พี่น้องนะคะ เยอะแยะมากมายทั้ง ฝั่งเราทั้งฝั่งกัมพูชานะคะ ที่ เลื่อมใสนะคะศรัทธา ในตัว หลวงตานะคะ ก็นี่เลย นี่นะคะ คนเยอะมากนะคะ คนเยอะมาก สุดยอดนะ อันนี้ด้านในนะคะ ตลาดช่องจอมนะคะ ทางเข้านะคะ รถก็เยอะนะคะ วันนี้รถเยอะมากเลย รถเยอะถนนแคบนะคะ
ครับ ขวดน้ำนะครับขวดน้ำตั้งจิตอธิษฐานยกขาที่ฐานแล้วตั้งรวมกันเป็นร่มใหญ่ไว้ได้เลยนะครับเป็นจุดได้เลยนะครับ ร่มนะครับร่มเก็บเลยนะครับร่มเก็บเลยครับ ร่มให้หมดเลยครับร่มนะครับร่มนะครับ
ลูกลูกเจือนไว้ลูกเราวง เจือนไว้กลางไว้กลางไว้ลูกเจือน นี่พยายามรอยนะ นี่พระเหยียบ ครับรอยพระเหยียบนะครับ
ก่อนเราจะได้มีมานะเหมือนท่าน
นี่นะคะหลวงตามา ท่านมา ถึงจุดนี้แล้วนะคะ
เอ้ยมากบจ่าตึกนี่มองไม่ได้นี่ได้ยังตัวมองไปเลยแล้วนะ มากบจ่าตึกอะไรวะเจอคนบ้านเดียวกัน
บ้านเดียวกันอีกแล้วใช่ไหม
น้ำที่ถวายแล้วนะครับน้ำที่ถวายแล้วเอาออกได้หนึ่งขวดหรือสองขวดไว้เป็นน้ำมนต์ของท่าน ตรงนั้นเดี๋ยวจะมีคนมาเก็บ ยกน้ำถวายยกน้ำถวายนะครับ ถวายสุดท้ายนะ
การ เอาผ้าเปียกท่านเปียกท่านก็อาจจะทำให้อุณหภูมิของเท้า นะครับปรับเปลี่ยนไม่ทัน ก็ทำให้ ไม่ ประสงค์นะครับ ก็ ครบนะครับก็ ฝากบอกข้อมูลไปข้างหน้าด้วยนะครับถ้าท่าน รอที่ไหนก็แล้วแต่ที่อื่นๆครับ ต้องก้ม นะครับจะได้เหนื่อยท่านจะเหนื่อย ดูเราเดินตามแค่นี้เราก็เหนื่อยอยู่แล้วนะครับแต่ว่า ก็ยิ่ง หนักกว่าเราเยอะเลยนะครับ เพราะฉะนั้น ก็อนุโมทนาสาธุนะครับกับศาสนิกชนที่ มีจิตศรัทธากับหลวงตา ที่ได้หลั่งไหลออกมานะครับก็ฝากข่าวไปหากท่านยังรอตอนนี้ ก็มาถึงช่องจอมนะครับท่านก็คงจะกะว่าท่านจะถึงไหนถึงไหนก็พอเดาได้นะครับก็ออกมา ได้กราบไหว้บูชาท่านนะครับร่วม ถวายน้ำปานะ ถวายสิ่งต่างๆนะครับซึ่งเจ้าหน้าที่จะเป็นผู้ รับแทนนะครับขึ้นรถเพราะฉะนั้น สิ่งเล็กๆน้อยๆต่างๆที่ อาจจะเป็นประโยชน์กับคนข้างหน้ากับผมก็พยายามศึกษาจากเจ้าหน้าที่นะครับจากเจ้าหน้าที่เพื่อส่งข่าวไปด้านหน้านะครับอย่างเช่นว่าร่มนะครับก็ขอให้ท่านลดร่มเมื่อหลวงตาไปถึงนะครับ แล้วก็กระเป๋าสตางค์ท่านไม่เหยียบนะครับท่านไม่เหยียบเสื้อผ้าท่านไม่เหยียบท่านจะเหยียบผ้าปูเท่านั้น ที่ปูให้ท่านเหยียบและ และและและการปูนะครับมันจะเกิดอันตรายกับ หลวงตานะครับก็คือการปูผ้ายับยุยี่นะครับ ก็ขอฝากไปถึงด้านหน้าด้านหน้านะครับหรือที่ต่างๆที่ท่านจะผ่านไปขอให้ท่านปูผ้าให้เรียบนะครับเพราะว่าถ้าท่านสะดุดแล้วนะครับ เราลองมาคิดภาพดูนะครับมันจะ นอกจากได้บุญแล้วมันจะอาจจะทำให้พวกเรานั้นอาจจะล่วงเกินท่านไปเพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆที่เราควร ให้มันเรียบร้อยให้ดูดีนะครับ กับหลวงตา
ค่ะก็
นะครับก็ขอให้
นมัสการนะคะ จากทุกๆคนทุกๆท่านนะคะ
ประณีตนะครับก็ให้เกิดความประณีตเกิดความ
เอ่อ ด้วย
อนุโมทนาสาธุนะครับกับ
กราบนมัสการทุกๆท่านนะคะ
ทุกทุกท่านนะครับนี่ก็
ที่เข้ามารับชมที่ช่อง YouTube ตั้มดั้มซิ่งนะคะ
ร้านค้าต่างๆของชุมชนช่องจอม
เอ่อถ้า
จาก ประเทศ
เข้ามาแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะ
เพื่อนบ้านของเรานะครับก็ มา ติดตาม
เพื่อเป็นกำลังใจนะคะ
ตาม
ให้ทางช่อง
มากมายนะครับแน่นขนาดเลยนะครับ
ได้นำเสนอคลิปต่างๆนะคะ
ไม่ต้องก้มนะครับไม่ต้องก้มเพราะว่า
ค่ะ